คือตอนนี้ชาวบ้านเขาผวานะเกษตรกร ตำบลพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีหมู่บ้านแห่งนี้เขากำลังโดนฝูงอีกัวน่าบุก
อืม อ้าวลพบุรีมันไม่ใช่เมืองลิงเลย
ตอนนี้อีกัวน่ายึดแล้วจ้ะ
อืม
ยึดฝูงลิง
เนี่ยเนี่ยอีกัวน่า
ยึดฝูงลิงเพราะว่าตอนนี้นะอีกัวน่าเขาเข้ามาอาศัยในแหล่งชุมชนแล้วเป็นฝูงอีกัวน่าที่เป็นเรียกว่าเป็นอีกัวน่าเขียว
อ่า
อืมอีกัวน่าเขียวด้วยนะ
พวกมันเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอยู่เรื่อยๆเลยนะ
อืม
คือมันทำอะไรรู้ไหม
มันมากินอะไร
มันทำความแบบผลกระทบหนักให้เกษตรกรเพราะว่ามันบุกตรงพืชผักผลไม้ที่ปลูกไว้พวกมันกินเรียบพี่เพชรพี่พศพี่เพชรจ้าพี่พศ
อืม
คือมันกินเรียบเลยชาวบ้านบอกว่าอีกัวน่าพวกนี้มันเพิ่งย้ายถิ่นฐานมาประมาณเมื่อสิบปีที่แล้วถามว่าเอ้ยอีนี่มันเป็นผีน้อยด้วยหรือเปล่า
อืม
เออมายังไง
มันเข้ามาถูกกฎหมายไหม
อ่
มันมายังไง
มีใครเป็นนายหน้าให้มันหรือเปล่ามันบอกว่าใช่ครับผมมาพร้อมกับนักธุรกิจที่นำผมมาเลี้ยงแล้วอยู่ๆเขาก็ปล่อยผมจนผมได้ขยายพันธุ์อยู่ในป่าตรงนี้แหละตรง
า อืม
นี่คุณไปสัมภาษณ์พวกอีกัวน่ามาเองเลยเหรอ
เนี้ยตรงลพบุรี ใช่
คุณคุยกับพวกมันรู้เรื่อง
เรามีทีมไปสัมภาษณ์เบื้องต้นนะคะกรมอุทยานก็ได้ออกมาเตือนชาวบ้านว่าให้ระวังเพราะว่าพวกสัตว์เหล่านี้อาจมีแบคทีเรียทำให้เกิดโรคท้องเสียเวลาจะทานผักผลไม้อะไรก็ตามที่มันกัดไว้ก่อนเนี่ยล้างให้สะอาดนะ
อืม อืม
อ่า
ใช
อ้าว่แล้วอย่างเงี้ยถามแบบง่ายๆเลยอีกัวน่าเนี่ยมันเยอะขนาดที่แบบ มันไปสร้างความเดือดร้อนเนี่ยทำไมไม่จับมันไปขายเพราะว่าผมเห็นเขาขายตัวเป็นหมื่นนะคุณ
นั่นน่ะดิเนี่ยจตุจักรเนี่ยเอามาดิ
มันมีราคานะเนี่ยขายของหายากก็เป็นสัตว์เลี้ยงของทางพวกอะไรแอฟริกาอะไรเงี้ยนะมันหายาก่นะ
เออ ใช ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง